สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ่อครัวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
เพิ่มเติม
เพิ่มเติมก็คือ
ตำ
ตำซั่วขนมจีนใส่เล็บมือนางคือหรือว่าตีนไก่นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเอา
ตำอีกแล้ว ตำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตำใส่น้ำปลาร้าหลายๆเผ็ดๆคือเก่าพี่น้องเนาะผักเขาก็มาเป็นสวนนี่แหละพี่น้องเอาบอกผักพี่น้องเด้อ
ผัก หอมเปรย์เนาะพี่น้องแล้วก็ผักชีลาวนั่นผักชีลาวแล้วก็ผักสลัดพี่น้องมักแตงแล้วก็
ชีลาว
แคบหมูมะเขือม่วงพี่น้องผักชี ผักชีลาวแล้วก็ผักชีไทยเนาะพี่น้อง
รวมๆแล้วก็เป็นสวนคือเก่าเนาะพี่น้องเอาพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลฝากกำลังใจสาวในพ่อครัวในเด้อพี่น้องเด้อเอา
มา มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันข้าวเหนียวก็มี
มา ลงมือ
ครอบครัวบ่กินข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง
เบิ้งพี่น้อง
มาพี่น้อง
เล็บมือนางอวบๆใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ปั่นข้าวเหนียวบักใหญ่
อืม
ต้องตัวนี้ แซ่บบ่บอกว่าแซ่บคือเก่าอะล่ะ เนี่ยพี่น้อง
หมุดเด็ดเป็ดคือเก่าพี่น้อง
อืม
เวลากันเลิกการเลิกงานฝนจะตกคือเก่าพี่น้องมืด ช่องจำมือมานี่ กินไวไวพี่น้องไวเพราะเป็นย่านฝนตกห้ำพี่น้อง ช่องทำมือครับพี่น้อง
แม่น อืม เส้นพี่น้องอืมเส้น
ตกก็มาตกช่วงเวลาเฮาสิกินข้าวกินนั่นพอดีพี่น้องโอ้ลำบาก
บางเทื่อก็ไปรับลูกกับพ้นตกห่ำเนาะ เพื่อนใหม่เขามากอะยินดีต้อนรับเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์จ้ะพี่น้อง มาพี่น้อง อืม จำเข้าเลยพี่น้องเดี๋ยวฮ้อนท้อง ถึงไก่อบๆเลยพี่น้อง เล็บมือ
ใช้มือพี่น้อง
หอมเปรี้ยว อืม
เพราะว่าบ้าเข้มข้นพี่น้อง
น้องจ้า
มาแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเด้อ
อืม
ช่วงนี้ กินตำแบบทุกวันนะพี่น้องเนาะเพราะว่า พ่อโคก็บ่ค่อยว่าง บ่ค่อยว่างก็บ่ค่อยได้ออกไป ซื้อของซื้อหยังนะพี่น้องอันนี้แบบเมนูง่ายๆนะพี่น้องเนาะ ซื้อตามตลาดน้อยๆก็ได้พี่น้องเนาะ อย่างพ่อโคบ่ค่อยมีเวลาเลยพี่น้อง
เจ้านายขี่รถจักรบ่เป็น
อืม ก็เลยตำทุกมื้อเลยพี่น้องเมนูง่ายๆ
ถ้าประคมเลยออกไปตลาดก็คือ บ่ได้กินหยังเลยพี่น้อง กินเนื้อมาม่า บางเทื่อ อืม เป็นคนแบบขี่รถหยังก็บ่เป็น จักรยานก็ยังบ่เป็นเลยเนาะ
เบิ่งพี่น้อง ง่ายเลยพี่น้อง นะครับ
อืม อืม ช็อกโกแลตเนื้อแก่พี่น้องนะ แก่หลายก็ขมพี่น้อง อืม อืม เมื่อกี้ยังมืดเหรอ มันนี่สว่างอ่ะ ฝนอ่ะ
ฝนไม่สิมาพี่น้องมืดสว่าง พี่น้อง
อ้าว รถไฟปิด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 เลย มาติวเขากล่อง ติวคักติวเนี่ย <laughs> เผ็ดพี่น้องกินแต่แต่เผ็ด
ยำกรุบกรุบกรุบอ่ะพี่น้อง
เปรี้ยว เปรี้ยว มันหมดแล้วพี่น้อง กวาดกล้องไว้หือ เริ่มก่อน
ฝนตกแล้ว ใบกะเพราขึ้นมาหลายพี่น้อง
เปิดแล้วพี่น้อง
เอา
อันนี้หั่นเหลือแต่เครื่องเทศมันพี่น้อง อ่ะพอ
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้กัน เหลือเครื่องเทศอีกแล้วพี่น้อง เหลือแต่เครื่องเทศคือเก่าพี่น้องนะผักเฮาก็ยังเหลือสองลูกแต่สองลูกผักสลัดน้อยเดียวพี่น้องเนาะเอารับคลิปนี้เฮาก็จบเป็นแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังใจสาวในครอบครัวได้พี่น้องเด้อเอา
มักแตงช่องลูก กล่าวคำว่า
ครับสวัสดีสบายดี
สวัสดีค่ะ